อั่นพ่อตาเฮ็ดหยังครับตอนนี้ครับผม
เออ ตอนนี้พอ สิทุบทุบใบหว่าน สำหรับถ้าเฮ็ดลูกประคบตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ไป เฮ็ดลูกประคบ เออ ลูกประคบมันก็มีประโยชน์ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ฟกช้ำดำเขียว พลัดตกหกล้ม เออบ่ใดมัน มีฟกช้ำดำเขียว เลือดเฮามัน ห่อ ห่อเลือดมันดำ มันก็สิสลายออก ก็เป็นเลือดดีอีกคือเก่า เลือดร้ายที่มัน เลือดร้ายที่มันนั่นห่อเลือดจะย่างพลัดตกหกล้มหรือ รถพาลงหรือ ตกกกไม้ค่อยส้นไปจั่งซี้ เออที่มันดำนำร่างกายเฮามันห่อเลือดถ้าเฮาบ่ประคบมันก็สิเป็นเลือดร้ายเป็นหนอง อันนี้เฮาประคบ มันก็สิ จางออกกลายเป็นเลือดดีบาดนี้เออบ่หันมันก็สิหายไปมันสิบ่ ห่ออีกคือเก่า มันก็สิเป็น ผิว ผิวร่างกายเฮานี่มันก็สิดีคือเก่านี่ นี่ถ้ามันดำถ้ามันดำมันก็ บ่ดี เออนี่ ประโยชน์ของลูกประคบ แต่อีกอย่างหนึ่งกับพวก ทำงานสปาเขา พวกเขามาความสวยความงาม เขาก็สิประคบได้คือกัน เออ เขาก็ ประคบได้ เขาก็มา ใส่ลูกประคบแบบนี้ละ สมุนไพรของเฮา ใบหว่านต่างๆ ไผ่ขมิ้น เออที่มันเป็นหัวเฮาก็มา ทุบให้มุนคือกัน เออหัวมันอันนี้ขั้นตอนนี้ก็เอาใบซะก่อน เออ เขาเอาใบใบมันก็มีประโยชน์ หว่าน ขมิ้นไพร อืมแม้แต่ใบก็บ่ได้ถิ้ม เพราะว่ามีประโยชน์เบิด ระบาดที่นี่ บางอันเช่นอย่างว่า หว่านภาคหว่าน อันนี้ หัวมันก็เป็นประโยชน์คือกัน สำหรับ ป้องกัน อักเสบภายในเขาก็ประคบได้คือกันตัวนั้นก็ได้หัวมันก็ได้ ที่ก็มาทุบใส่กัน
ผมนี่ก็ความรู้ในการเฮ็ดลูกประคบเนาะครับใบว่านเข้ายาประคบเนาะครับผม
อืม อืม
ครับผู้นี้แหละครับคืออั่นผู้ถ่ายทอดวิชาสมุนไพรให้ผมครับก็ผู้นี้แหละครับผม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับผมหรือมีหยังยังอยากฝากอยู่บ่ครับผม
บ่บ่มีดอกลูกแต่ว่าถ้ามื้อใหม่ถ้าต้องการก็จั่งมาเอาแบบใหม่อีก มันมีเทิงยามันมีหลายอย่างเช่นอย่างว่า ดีซ่านตับอักเสบ สลายนิ่ว เออริดสีดวงทวารริดสีดวงจมูกอ่ามันก็ขั้นตอนหนึ่ง อันนี้พอเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็มีแค่ เฮ็ดลูกประคบอย่างเดียวนี่ เออท่าน เออ คืองานนี้มันก็มีเท่านี้ ทุบแล้วบาดนี้ก็ เอาผ้ามาฟักแล้วก็ตากแดดให้มันแห้งเก็บไว้ เออนี่ ถ้า มันบ่แห้งมันก็เก็บไว้มันก็ชื้น มันขึ้นรา
อืมครับผมก็
รานี่เขาก็ ภาษาหนึ่งภาษา นั่นเขาก็ว่าอัลฟาท็อกซิน
อัลฟาท็อกซิน
อืม นั่นคือคือมันขึ้นราเขาบอกภาษาบ้านเฮา เป็นราเป็นรานี่ ใกล้สิเสียหายแล้ว
อ๋อ
เออถ้าเฮาเห็นมันบ่ดีเราก็เอารีบออกมาตากอีก ก็ดีอีกต้องตากแดดต้องหมั่นเบิ่ง ขยัน เวลาฝนตกก็ เฮาก็เบิ่ง มัน เก็บบ่ให้มัน แห้งให้มันแห้ง บ่ให้มันชื้นเออ เก็บไว้ได้ไป นี่ขั้นตอนมัน การมีลูกประคบ
อืมครับผมก็ คือความรู้ในการเข้ายาลูกประคบเนาะครับผมก็ถ้ามักคลิปนี้หลายก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับผม